สังเกตนะครับพรรคกล้า นะครับคุณกรณ์ออกมาด่า ประยุทธ์จันทร์โอชาแต่คุณอรรถวิชช์เลขาพรรคนี่บอกกับสื่อบอกว่าอะไรฮะ สนับสนุนลุงตู่อยู่ต่ออีกหนึ่งสมัย <laughs> เอ๊ะตกลงมันไปมันมาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้นะเอาไม่เป็นไรอันนี้ในฝั่งของ สนับสนุนรัฐบาลก็แล้วกันสต็อปการการหาเสียงไปแล้วเมื่อตอน ห้าหกโมงเย็นนะ เอ่อของทุกพรรคนะครับ มีกระแสมันออกมา สำหรับตัวเต็งนะครับสำหรับตัวเต็งที่จะได้ นะครับมีเบอร์ เบอร์สามจากเพื่อไทยเออแล้วก็มันจะมีเบอร์สองใช่ไหม วันนี้ตัวเต็งมี เพื่อไทยแน่นอนล่ะนะครับเพื่อไทยแน่นอน แต่ทีนี้ในส่วนของคะแนนของทางพรรคใหม่ซึ่งเป็นพรรคกล้า พรรคกล้าวันนี้เนี่ยอาศัยกระแสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโค้งสุดท้ายนะบอกว่า จะเข้าไปเติมเสียงสนับสนุนให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกสักเสียงหนึ่ง <laughs> คิดว่าไง นะครับก็จะมี พรรคกล้าใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งนะ นะครับพรรคกล้า นะครับ การเลือกตั้งซ่อมหลักสี่ประชาธิปัตย์ไม่ส่งแน่นอนคนเก่าของพรรคกล้าก็คืออรรถวิชช์อรรถวิชช์เนี่ยเป็นคนเก่าของพรรคกล้า ไอ้เป็นคนเก่าของพรรคประชาธิปัตย์สังกัดพรรคกล้า นะครับสังกัดคุณกรณ์ นะครับก็คือพรรคกล้า นะครับคุณกรณ์ก็ออกมาด่าพลเอกประยุทธ์อ่าแต่โอเคไม่เป็นไรคุณอรรถวิชช์ก็บอกว่าวันนี้สนับสนุนประยุทธ์ นะครับสนับสนุนลุงตู่อยู่ต่อ <laughs> กู้ต่อเนาะ นะสนับสนุนกู้ต่อนะวิเคราะห์ฐานเสียงของสองฝั่งเนี่ย สำหรับ ฝั่งประชาธิปไตย นะครับกับฝั่งเผด็จการได้ไหม เอาฝั่งรัฐบาลสนับสนุนลุงตู่ก็แล้วกัน วันนี้ก็ออกมามีพรรคใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในฝั่งของสนับสนุนลุงตู่ก็มีอะไร ไทยภักดี นะฮะ มีพรรคกล้า นะครับที่ที่ชัดเจนเลยนะที่ชัดเจนนะ ฝั่งโน้นนะแล้วก็จะมีประชารัฐ นะครับ พรรคกล้าเนี่ยก็จะเป็นใครฮะ จะเป็นอรรถวิชช์ ถูกไหมคุณอรรถวิชช์ พรรคไทยภักดีก็จะมีพันเทพคุณพันเทพใช่ไหม แล้วก็ พรรคพลังประชารัฐรู้สึกเสียงแผ่วไปนะครับเสียงแผ่วมีนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าไอ้ที่จะชิงดำกันจริงๆมีแค่สองเบอร์เท่านั้นนะแต่สองเบอร์เนี่ยไม่ได้มีพรรคนะครับพลังประชารัฐซึ่งเป็นภรรยาของคุณศิระเนี่ยอยู่ในโผเลยเอาชิบหายแล้ววันนี้ แชมป์เก่านะ แชมป์เก่าเนี่ย หัวหน้าพรรคลงช่วยหาเสียงกันนะฮะ นะเนืองๆเลยนะประวิตรช่วยหาเสียงเนี่ยฮะ ซึ่งมองข้ามไม่ได้นะครับวันนี้เนี่ยกระแสมันมันอาจจะ มันอาจจะไม่ใช่ประชารัฐอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเต็งจริงๆที่เขาวิเคราะห์กันมีแค่สองเบอร์เบอร์สองกับเบอร์สามก็คือจะมีอรรถวิชช์นะคุณอรรถวิชช์เนี่ยก็คือเป็นคนเก่าคนแก่เออใช้คนเก่าคนแก่ได้ไหมเออพรรคประชาธิปัตย์เรื่องฐานเสียง ในฝั่งของสสฝั่งจตุจักรเนี่ย ซึ่งเคยเป็นสสอยู่เนี่ยก็จะมีฐานเสียงฝั่งจตุจักรถูกไหม เพราะเขตเก้าเนี่ยหลักสี่จตุจักรแต่แน่นอนแหละ นะครับคุณสุชาติเนี่ยเขาก็มีฐานเสียงอยู่ตรงหลักสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฐานเสียงของประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ไม่ลง ในฐานะคุณอรรถวิชช์เป็นคนเก่าคนแก่ประชาธิปัตย์แน่นอนก็ต้องเทคะแนนเสียงมาที่คุณอรรถวิชช์ความน่ากลัวมันบังเกิดขึ้น แต่ฝั่งนะวิเคราะห์กันจริงๆนะ ฝั่งของคุณอรรถวิชช์มีฐานเสียงเก่าแน่นอนนะนะฮะมีติดสอยห้อยตามมาจากพรรคประชาธิปัตย์แน่นอนนะแต่มันมีฐานเสียงที่ เสริมเติมแต่งจากหน่วยสนับสนุนฝ่ายสนับสนุนคุณคุณอรรถวิชช์จากพรรคกล้าเนี่ยก็เข้ามาอีก นะครับ ในส่วนของคุณอรรถวิชช์น่ากลัวตรงที่ว่านะครับ ฐานเสียงในส่วน ของประชาธิปัตย์เข้ามาช่วยฐานเสียงเดิมของคุณอรรถวิชช์ก็มีเพราะฉะนั้นเราตัดเรื่องพรรคนะ พรรคเนี่ยแทบไม่มีอิทธิพล วิเคราะห์คือพรรคไม่แทบไม่มีอิทธิพลอันนี้อยู่ที่ตัวบุคคลล้วนๆนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันในส่วนของคะแนนที่โดนหั่นไปนะครับถึงว่าโอเคคุณอรรถวิชช์นะครับมีฐานเสียงของตัวเอง นะครับแล้วก็มีฐานเสียงขององคาพยพที่สนับสนุนกันมาอยู่เนี่ยนะแต่แน่นอนฝั่งลุงตู่ก็โดนหั่นไป ประชาประชารัฐหั่นไปแล้ว พรรคไทยภักดีก็หั่นไปแล้ว นึกภาพออกไหมไทยภักดีเนี่ยนะครับ สนับสนุนโดยคุณหมอเหรียญทองซึ่งแน่นอนนะฐานเสียงในเขตหลักสี่คุณหมอเหรียญทองเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเค้กชิ้นนี้เนี่ยคะแนนชิ้นนี้คะแนนตรงนี้ในเขตหลักสี่จตุจักรก็โดนหั่นไปให้ไทยภักดีซึ่งเยอะอยู่พอสมควรสำหรับประชารัฐเนี่ยแน่นอนคะแนนโดนหั่น โดนหั่นไปเยอะพอสมควรสมัยที่แล้วนะ ศิระเนี่ยมีคะแนนนะครับนำคุณสุชาติรู้สึกว่าพันสองพันคะแนนไม่เกิน ไม่เกินคือคู่ขี้สูสีกันมาก นะครับคู่ขี้สูสีกันมากเพราะฉะนั้นในฝั่งของเขาเรียกว่าฝั่งของรัฐบาลดีกว่าเนาะอย่าบอกฝั่งฝั่งของเผด็จการเดี๋ยวเคืองกูอีก นะครับในฝั่งของ รัฐบาล ที่ ออกเสียงชัดเจนนะครับเป่าประกาศชัดเจนโค้งสุดท้าย ว่าสนับสนุนลุงตู่เป็นนายกอยู่ต่ออีกหนึ่งสมัย ก็ชัดเจนน่ะนะครับเป็นไม้เด็ดเป็นไม้ตายเป็นท่ายากและท่าสุดท้ายของกลุ่มพรรคเล็ก สังเกตนะครับพรรคกล้า นะครับคุณกรณ์ออกมาด่า ประยุทธ์จันทร์โอชาแต่คุณอรรถวิชช์เลขาพรรคนี่ บอกกับสื่อบอกว่าอะไรฮะ สนับสนุนลุงตู่อยู่ต่ออีกหนึ่งสมัย เอ๊ะตกลงมันไปมันมาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้นะเอาไม่เป็นไรอันนี้ในฝั่งของ สนับสนุนรัฐบาลก็แล้วกัน ในฝั่งของคุณเอ่อ เอ่อคุณหมอวรงค์นะครับก็คือไทยภักดีคุณพันเทพเนี่ยนะ ก็มี กลุ่มสนับสนุนมาจาก หมอเหรียญทอง นี่คะแนนเนี่ยเมื่อก่อนคุณหมอเหรียญทองเนี่ยต้องบอกว่าสนับสนุนประชารัฐ สุดตัวทุ่มสุดตัวกับประชารัฐนะครับทุ่มสุดตัวกับประชารัฐ <coughs> เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ประชาธิปัตย์ไม่ได้ส่ง นะครับทำให้คุณอรรถวิชช์มีเขาเรียกว่าคะแนนความนิยมส่วนตัวรวมทั้งฐานเสียงเก่านะครับในส่วนหนึ่งของประชาธิปัตย์ก็เทมา ผมว่าในส่วนเยอะเลยแหละที่เทมาทำให้คุณอรรถวิชช์ดูน่ากลัวขึ้น เราไม่พูดถึงบริบทเมียของหรือภรรยาของศิระเลยนะเพราะว่ากระแสในการหาเสียงในส่วนตรงนี้เนี่ยแผ่วไปเลยทั้งที่คุณศิระเป็นแชมป์เก่า เป็นแชมป์เก่านะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับอ่ะ ไทยภักดีก็หั่นคะแนนไปแล้ว นะครับพรรคกล้าก็หั่นคะแนนไปแล้ว นะครับแล้วก็มาประชารัฐเนี่ยแน่นอนเขามองว่าประชารัฐตามมาเป็นลำดับสามและสี่เสียด้วยซ้ำ นะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ถ้ามองผิวเผินเนี่ยประชาชนวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยมันเป็นการแข่งขันระหว่างประชารัฐ กับเพื่อไทยจริงๆไม่ใช่เลยฮะไม่ใช่ประชารัฐกับเพื่อไทยเลยไม่ใช่เลยวันนี้เนี่ยมองกันความนิยมส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ คุณอรรถวิชช์กับคุณสุชาติเนี่ยมาคู่ขี้กัน มาคู่ขี้กัน นะครับ ส่วนฝั่งประชาธิปไตย แน่นอนแหละก็จะมีอยู่แค่สองพรรคหรือสามพรรค จะมีเอาหลักๆก็แล้วกันที่อยากจะพูด ก็คือจะมีก้าวไกล ถูกไหมจะมีก้าวไกล แน่นอนน่ะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ใครจะเกลียดก็เกลียดนะก้าวไกลกับเพื่อไทยไม่ลดลาวาศอกกันเลยในเลือกตั้งซ่อม หลักสี่ ไม่ลดลาวาศอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คะแนนเมื่อสมัยที่แล้วเนี่ยของก้าวไกลมา สองหมื่นห้าพัน ของคุณสุชาติรู้สึก สามหมื่นสองพัน เรื่องไงผมจำไม่ผิดนะ วันนี้โดนหั่นอยู่แล้ว เอ้ย สามหมื่นแปดพัน ใช่ไหมใช่ไหม อืม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฐานเสียง ของคุณสุชาติหรือเพื่อไทยเนี่ย ยังคงเป็นฐานเสียงเดิมและเหนียวแน่น เกาะกับเนี่ยเพื่อไทยไม่ยอมจะไปไหนเพราะว่าสังเกตได้ นะครับในส่วนของคุณสุชาติเนี่ยก็ประชาชนหรือชาวบ้านเขาก็พูดกันต่อๆไปว่าเนี่ยลงพื้นที่ตลอด เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนความนิยมส่วนส่วนบุคคลเนี่ยมันก็มาเสริม นะครับคะแนนของความนิยมของพรรคก็ ผนวกเข้าไปทำให้คุณสุชาติเนี่ยยังตรึงฐานเสียงนะครับกลุ่มเดิมที่คอยสนับสนุนเมื่อตั้งแต่สมัยที่แล้วที่สอบตกมา สามหมื่น กว่าคะแนนก็คงยังเหมือนเดิมเหนียวแน่น เหนียวแน่นนะครับแน่นอนมองที่ก้าวไกล ดึงคะแนนหรือหั่นคะแนนเพื่อไทยไปอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าก้าวไกล ด้วยการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย นะครับได้คะแนนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่าผิดหวังก็แล้วกันนะครับแต่ว่าแนวร่วมเนี่ยเยอะ นะครับในส่วนของกลุ่มผู้สนับสนุนก็เยอะแต่ว่าพอออกมาเป็นคะแนนดิบจริงๆนะครับออกมาในการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นอบตเทศมนตรีอบจหรือแม้กระทั่งเลือกตั้งซ่อมเนี่ยคะแนนเนี่ยนะครับลดมากกว่าเดิมประมาณ สองถึงสาม เท่าอันเนี้ยต้องยอมรับ เนื่องด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้ไม่อยากวิเคราะห์ลงไปลึกแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่เลือกตั้งสนามใหญ่ ไม่ใช่เลือกตั้งระดับประเทศกระแสในส่วนของพรรคหรือว่าในส่วนของการเปลี่ยนแปลงในระดับขั้วถึงขนาด ขั้วแบบ อำนาจที่จะได้เป็น รัฐบาลเนี่ยกระแสมันเลยไม่มา อย่างเลือกตั้งประเทศเนี่ยแน่นอนนะ เราอยากได้นายกคนใหม่อยากได้ฝั่งประชาธิปไตยเข้าไปเป็นรัฐบาลแต่อันนี้แค่เลือกตั้งซ่อมมันก็เลยทำให้กระแสแผ่วไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมานะครับจับตากันทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพอมัน คะแนนมันเป็นอย่างเงี้ยโดนหั่นไปอย่างเงี้ย